และสำหรับในวันนี้ผมอยากจะพาไปดูวิธีการหาปืนพก Exotics The Liberty ซึ่งสำหรับเกม Division 2 แล้วนั้นปืน 2 กระบอกที่เป็นปืน Exotics ที่ผมอยากจะแนะนำให้ไปหาคนเดียวในเรื่องของ Exotics Component เพื่อป้องกันการบั๊กที่จะทำให้มันสุ่ม drop มันมีอยู่ 2 อันนั่นคือ The Shadow Box กับปืนพก The Liberty ซึ่งหลังจากที่ผมได้ทดสอบใน Patch Title Update 14 กับ ID ที่ 2 ที่ไม่เคยหาปืน Exotics Liberty เลยมาตั้งแต่ต้น ผมเจอเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน นั่นก็คือปืน Exotics Liberty เราได้มาเลย ระหว่างที่เรากำลังหาชิ้นส่วนของมัน ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมไปเจอมาโดยความบังเอิญระหว่างที่ผมกำลังทำคลิป Liberty ตัวนี้ ซึ่งจากการวิเคราะห์เบื้องต้นมันอาจจะทำได้กับเฉพาะผู้เล่นใหม่จริงๆ เท่านั้น ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับปืนพก Exotics The Liberty นั้นมันมีของที่เราต้องหาค่อนข้างเยอะซึ่งมันแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนั่นคือในส่วนของ Exotics Component หรือว่าเพชรแดงอย่างที่เราทราบกันดี ส่วนที่ 2 นั่นคือทรัพยากรเล็กน้อย และส่วนที่ 3 ที่สำคัญที่สุดนั่นคือปืน High End D50 หรือว่าปืน Desert Eagle สำหรับวิธีการเริ่มหาปืนพก Exotics Liberty นั้นเราสามารถทำได้โดยการที่เราจะต้องไปหา Exotics Component ชิ้นแรก เพื่อปลดล็อกการ drop ของชิ้นอื่น ชิ้นนั้นมันมีชื่อว่า Pistol Trigger and Mechanism สำหรับ Trigger and Mechanism Exotics Component หรือว่าเพชรแดงตัวนี้เราสามารถหาได้จาก Mini Boss ในด่าน Capital Building Stronghold กับ Mini Boss ที่มีชื่อว่ากัปตันเคนด
All right.
รา
When you're ready, set up a flare so we could get that briefcase somewhere safe.
สิ่งหนึ่งที่อาจจะให้โน้ตไว้สำหรับคนที่ได้ทำการ boost ตัวละครขึ้นมา หรือว่าข้ามเลเวล1ถึงเลเวล30 มาเลยนั้น มันมีความจำเป็นที่เราต้องกลับไปลง Capital Building Stronghold อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหา Exotics Component ชิ้นนี้ แต่สำหรับผู้เล่นที่เล่นขึ้นมาตั้งแต่เลเวล1ถึง30 และผ่าน Stronghold Capital Building ไปแล้วนั้น Exotics Component ชิ้นนี้มันเรียกได้ว่าเป็นการการันตีว่าเราจะได้มัน เพราะยังไงก็ตามที่แต่เราถูกบังคับว่าเราต้องทำด่าน Capital Building หลังจากที่เราได้ Exotics Component ชิ้นแรกที่มีชื่อว่า Pistol Trigger and Mechanism มาแล้ว เรายังมีความจำเป็นที่ต้องหา Exotics Component อีก 3 ชิ้น ซึ่งธีมของปืนพก Liberty โดยส่วนใหญ่แล้วมันถูกผูกไว้กับ museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็น mission สำหรับ Pistol Receiver and Paint Job เราสามารถหาได้ที่ American History Museum Mission
You just recovered intel that's going to be a whole lot of help to Odessa in the short term, but to all of us in the long run. You also effectively put this hellhole out of commission. Right, the facility is ours.
สำหรับ Sight and Rail
Sun's just lost a power continuation
เราสามารถหาได้ที่ Viewpoint Museum Mission
their troops spouting their horseshit. Once we get the radio mast repaired and operational, we can extend the reach of our own broadcasts.
และทางฝั่งของ Grip and Tags รวมไปถึง Blueprints ของมัน เราจะสามารถหามันได้พร้อมกันที่ Space Administration Mission อีกเช่นเคยสำหรับ Exotics Component ต่างๆ ในเคสนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับเคสอื่นๆ ถ้าเราทำเพียงแค่คนเดียว มันจะเป็นการการันตี drop ครั้งแรก และเราสามารถลงได้ตั้งแต่ normal mode ขึ้นไป และ Mission ทั้งหมดจะต้องเป็นเวอร์ชันธรรมดา ไม่ใช่เวอร์ชัน Invade ทีนี้หลังจากที่เราได้ดูรายละเอียดของ Exotics Component หรือว่าเพชรแดงไปแล้ว มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นคือทรัพยากรต่างๆ ที่เราต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็น receiver components carbon fiber หรือ polycarbonate สำหรับ receiver component เราสามารถหาได้จากการย่อยอาวุธของเรา และในส่วนของ polycarbonate และ carbon fiber เองนั้นเราก็สามารถได้มาจากการย่อยไอเทมที่เรามีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราต้องการไปฟาร์มหามันจริงๆ เราสามารถหาได้จาก faction ต่างๆ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราสามารถดูได้ในหน้า resource ของหน้า inventory ของเรา ซึ่งฝั่ง carbon fiber เองนั้นมันจะ drop จาก faction True Sun และทางฝั่งของ polycarbonate มันจะ drop จาก faction Hyena และสำหรับสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการซึ่งเป็นของที่หายากที่สุดสำหรับการ craft ปืน Exotic Liberty นั่นก็คือปืนพก Desert Eagle ที่มีชื่อว่า D50 หรือว่า D50 ซึ่งสำหรับการ drop ของปืนพก D50 หรือว่า D50 ตัวนี้มันเป็นการสุ่ม drop ซึ่งทางหนึ่งที่เราสามารถช่วยในการหาปืนกระบอกนี้ได้นั่นคือไปฟาร์มในด่านที่มี Target Loot เป็นปืนพก รวมไปถึงการเซต Target Loot ของ100ชั้นหรือว่า The Summit ให้เป็น Target Loot ปืนพก สิ่งที่อยากจะให้โน้ตไว้นั่นคือ D50 หรือว่าปืน Desert Eagle ที่ต้องใช้ในการ craft ปืน Exotic Liberty นั้น drop rate มันค่อนข้างน้อยมากๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะเตือนกันไว้ก่อนสำหรับปืนพก D50 นอกเหนือจากการไปฟาร์ม D50 จาก Target Loot แล้วนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นั่นคือไปสุ่มหาเอาตาม vendor ต่างๆ ในเกม สำหรับ vendor ทุกตัวในเกมมันจะสุ่มขายของตามเวลาจำกัดที่มันมี และเมื่อเวลาตรงนี้หมด มันก็จะทำการสุ่มของใหม่ทั้งหมดใน list ของ vendor เพราะฉะนั้นข้อแนะนำส่วนตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นก็คือก่อนที่เราจะไปฟาร์ม Target Loot สิ่งแรกที่ควรทำนั่นก็คือไปเช็ค vendor ต่างๆ ที่มีทั้งหมดในเกม ไม่ว่าจะเป็น vendor ที่ White House หรือว่า Clan Vendor ที่ White House รวมไปถึง vendor ตาม Settlements ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น The Theater Settlements Campus Settlements รวมไปถึง Haven Settlements ที่นิวยอร์ก ยังไม่พอยังรวมไปถึง Dark Zone Vendor ต่างๆ และ Vendor ลับที่แอบซ่อนอยู่ตามแผนที่ด้วย สาเหตุมันเป็นเพราะว่าถ้าเขาได้นำปืนพก D50 มาขายใน vendor นั้น เราไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปฟาร์มหามัน เราสามารถซื้อปืน D50 แล้วนำมา craft ปืนพก Exotic Liberty ได้เลย สำหรับการทำงานของปืนพก Liberty นั้นมันเกี่ยวข้องกับการเก็บ stack ของ buff แล้วเลือกที่จะใช้ buff หรือไม่ใช้ buff ก็ได้ ในส่วนของ Talent ที่มีชื่อว่า Liberty or Death ในส่วนของ part แรกมันบอกไว้ว่าทุกครั้งที่เรายิงโดนศัตรูเราจะได้ Weapon Damage 2%ต่อ 1 ครั้งที่เรายิงโดนทับซ้อนก็ได้สูงสุด 30 ครั้ง ใน part ที่ 2 มันบอกต่อว่าถ้าเรายิงที่หัวของศัตรูเมื่อไหร่ มันจะทำการซ่อมโล่ของเราให้ 3%ต่อจำนวน stack ที่เราเก็บมา สมมุติว่าเราเก็บมาได้ 10 stack มันก็จะซ่อมโล่ให้กับเรา 30%แบบนี้เป็นต้น หลังจากที่มันซ่อมโล่ให้กับเรานั้นจำนวน stack ทั้งหมดที่เราเก็บมาก็จะหายไป เท่ากับว่า weapon damage ที่เราได้ มันก็จะหายไปไปด้วยทำให้เราต้องเริ่มเก็บ stack ใหม่สำหรับคำว่าโล่หรือว่า shield ที่เขาเขียนใน talent ของปืนพก Liberty นั้นเขาหมายถึง skill โล่ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ ที่มีชื่อว่า Ballistic Shield ใน variant ของมันไม่ว่าจะเป็น variant ไหนก็ตาม ใช่ครับ จากการทำงานแบบนี้มันหมายความว่าปืนพก Liberty นั้นเราสามารถเอามาใช้เพื่อทำ damage กับศัตรูได้ และเลือกใช้ buff ของมันในการซ่อมโล่ของเราได้เมื่อเราต้องการ และอย่างเช่นเคยผมอยากจะขออนุญาตสรุปรายละเอียดวิธีการหาชิ้นส่วนของปืน Exotic The Liberty กันอีกครั้งก่อนที่เราจะไปต่อเพื่อความง่ายในการที่เราจะมา track ว่าเราขาดชิ้นไหน ทีนี้ใน part สุดท้ายผมอยากจะไปพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับปืน Exotic Liberty ที่ได้พูดไว้ตอนต้น ซึ่งใน step แรกผมอยากจะขออนุญาตเล่าเรื่องตาม process ที่เกิดขึ้นก่อน หลังจากที่ผมได้ทำ mission ที่ Space Administration HQ เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ผมได้ fast travel กลับมาที่ Base of Operation เพื่อพูดถึงปืน High End D50 ที่มันมีชื่อพิเศษจากสาย Survivalist ว่าเราไม่สามารถเอาไป craft ได้ เพราะนะตอนนั้นผมได้ใช้เป็นสาย Demolitionist Specialization และเมื่อผมเลือกไปที่ Survivalist Specialization ผมก็สังเกตเห็นว่าผมไม่ได้ทำการปลดล็อก Survivalist D50 ผมเลยเลือกทำการอัปเกรดมันเพียงแค่ 1 ครั้ง และสิ่งถัดมาที่ผมทำคือผมไปที่โต๊ะ craft เพื่อที่จะอัด scene ต่อไปว่า Survivalist D50 มันไม่สามารถเอามาใช้ได้ในการ craft ปืน Exotic The Liberty ซึ่งสิ่งที่ผมเจอที่ตกใจมาก ๆ เลยนั่นก็คือ Blueprints ตัว crafting blueprints ของมัน มันได้ขึ้นเป็นติ๊กถูก ซึ่งการติ๊กถูกของ crafting blueprints มันหมายความว่าเราได้มีของชิ้นนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผมยังไม่ได้ craft มัน ก็คือในส่วนของ exotic components ที่เก็บมาทั้งหมดใน ID 2 มันยังอยู่ครบ ซึ่งสำหรับปืน Exotic Liberty ที่ผมได้นั้น ทางด้านขวามือล่างสุดมันเขียน source ว่าเป็น reward ไม่ใช่ craft ซึ่งหลังจากที่ผมย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมได้อัดไว้ตอนที่ได้ blueprints มากับ Exotic Component ชิ้นสุดท้าย รางวัลที่มันขึ้น มันไม่มีปืนพก Liberty อยู่ในนั้น ซึ่งข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งที่สามารถพูดได้นั่นคือเราได้ปืน Exotic Liberty มาจาก Target Loot เพราะเรามี Blueprints แล้ว แต่ทว่าของ Exotic ที่เราได้จาก Target Loot ทางด้านขวามือล่างของหน้าจอของไอเทมนั้นที่ชื่อว่า Source มันจะต้องขึ้นว่า Target Loot หรือใน Title 14 มันจะเขียนว่า Looted ไม่ใช่ Reward และข้อมูลอีกตัวหนึงที่เราทราบกันดีมาโดยตลอดจาก Nicky Coupens หนึ่งใน Developer ที่ได้ทำในเรื่องของ Exotics Item ต่างๆ ในเกมเขาเคยทวีตออกมาบอกแล้วว่า ไอเทม Exotics ต่างๆ ที่เราต้อง craft เพื่อได้มันมาเป็นครั้งแรก เราจะสามารถหามันใน Target Loot ได้ ถ้าเราได้ craft มันแล้ว ซึ่ง keyword จาก Twitter ตรงนี้ที่อยากจะให้ดูนั่นคือในส่วนของ crafted ไม่ใช่ craft และข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือณตอนที่ได้ blueprints มันมา Target Loot มันเป็น Gear Set Hardwire ไม่ใช่ปืนพก แล้วเมื่อเราทราบข้อมูลทั้งหมดนี้ทีนี้ถามว่าเจ้าปืน Exotic Liberty มันมาได้ยังไงใน ID 2 กับครั้งแรกที่ผมลงไปหามัน ซึ่งข้อสันนิษฐานของผมมันมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกนั่นก็คือ ID ที่ 2 ของผมตัวนี้ไม่เคยหาปืนพก Exotic Liberty เลย และส่วนที่ 2 นั่นคือตัวละครตัวแรกที่ผมเลือกนำไปลงใช้เพื่อหาปืนพก Exotic Liberty ไม่เคยปลดล็อกปืนพกประจำสายไหนเลย ไม่ว่าจะเป็น Demolitionist Tactician หรือแม้กระทั่ง Survivalist เอง และนี่ก็คือข้อสรุปสำหรับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น ที่ผมได้มีโอกาสทดลอง เพราะมี ID ที่ 2 ครับ ทีนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่าเกม Division ไม่ว่าภาค 1 หรือภาค 2 มันมีบั๊กเยอะมากๆซึ่งสำหรับเรื่องนี้เอง
We need to reconnect the
ผมได้ทำการลอง search หาข้อมูลออนไลน์แล้ว ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้เช่นเดียวกัน แต่ทว่าหลังจากที่ผมได้ทำการติดต่อ support มาหลายวัน พยายามอธิบายในรายละเอียดต่างๆ เหมือนกับที่ผมอธิบายในวิดีโอนี้ สุดท้ายเราก็ได้คำตอบออกมาจากทาง Ubisoft Support ว่า การที่เราได้ปืน Liberty ด้วยวิธีที่ผมได้เล่ามาตามประสบการณ์ที่ผมได้เจอนั้น มันเป็นบั๊กที่สามารถทำได้กับ ID สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเอาละครับก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการหาปืน Exotic Liberty กับผมทาเคชิในวันนี้ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเจอกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ